พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง ภาษาไทย วรรณคดีและวรรณกรรม
สักวา นักเรียนรู้หรือไม่ว่า สักวาคืออะไร มารู้จักสักวากันนะครับนักเรียน สักวาเหมือนบทดอกสร้อยทุกบรรทัด ยกเว้นวรรคแรกที่ต่างกันเท่านั้นนะครับ คำแรกขึ้นต้นด้วยคำว่าสักวา จำนวนคำในแต่ละวรรคมี เจ็ดถึงเก้า คำ สักวาหนึ่งบทมี แปด วรรค คำสุดท้ายจบด้วยคำว่าเอยนะครับ นักเรียนไปฟังสักวาบทที่หนึ่งกันนะครับ
บทสักวา สักวาวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวง พวงพะยอม อาจจะน้อมจิตโน้ม ด้วยลมลม แม้ลอลามยามหยาบ ไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพชร ต้องเข็ดขม ผู้ดีไพร ไม่ประกอบ ชอบอารมณ์ ใครฟังลม เมินหน้าระอาเอ่ย
นักเรียนทราบไหมว่าสักวาบทที่หนึ่งหมายความว่าอย่างไร สักวาบทนี้เปรียบเทียบคำพูดที่ไพเราะอ่อนหวานกับกลิ่นดอกไม้ที่หอม เป็นที่พอใจ จนอาจโน้มใจให้ผู้ฟังทำตามได้ง่าย ตรงข้ามกับคำพูดที่ไม่สุภาพ หยาบคาย ไม่ให้เกียรติผู้ฟัง ยอมทำให้ผู้ฟังไม่พอใจ เกิดความเบื่อหน่าย รำคาญ ไม่อยากพูดด้วยนะครับ นักเรียนไปฟังสักวาบทที่สองกันนะครับ
สักกวาดาวจระเข้ ก็เฮหก ศีรษะตก หันหางขึ้นกลางหาว เป็นวันแรมแจ่มแจ้ง ด้วยแสงดาว น้ำค้างพราวปลายโปรย โรยละออง ลมเรื่อยเรื่อยเฉยชิว ต้องผิวเนื้อ ความหนาวเหลือทานทน กระมนมอง สกุณากาดูเอา ก็เรา ร้อง ดูแสงทองจับฟ้า ขอลาเอ่ย
นักเรียนทราบไหมว่าสักวาบทที่สองหมายความว่าอย่างไร สักวาบทนี้บรรยายธรรมชาติยามเช้าตรู่อันบริสุทธิ์เยือกเย็น ท้องฟ้ายังมีแสงดาวสุกสว่าง เนื่องจากดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้น ละอองน้ำค้างกำลังโปรยปลาย สายลมเย็นพัดมาเรื่อยๆ เสียงนกต่างร้องต้อนรับแสงอรุณของวันใหม่นะครับ